เพื่อนๆครับ ประวัติศาสตร์จีนที่ยาวนานเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าทึ่งเนาะ ผมตั้งต้นศึกษาวิชาประวัติศาสตร์โลกเนี่ยก็เริ่มศึกษาประเทศแรกก็คือศึกษาเรื่องคนจีนครับประเทศจีน ตั้งแต่ราชวงศ์ เซี่ยราชวงศ์ซาง ราชวงศ์โจ ตะวันตกตะวันออก ราชวงศ์ฉิน 15 ปีก็ล่มสลายราชวงศ์ฮั่น 410 กว่าปี ราชวงศ์ ถังราชวงศ์หมิง ราชวงศ์ซ่งราชวงศ์ซ่ง ราชวงศ์หมิง ราชวงศ์ชิง มันมีเรื่องราวของบุคคล เยอะนะครับ และ บุคคล เมื่อ 3-4 พันปีที่แล้วมาเนี่ยกับบุคคลในยุคปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับ เพียงแต่ว่า สิ่งแวดล้อมทั้งเรื่อง การเปลี่ยนแปลงของโลก เรื่องเทคโนโลยีจะเปลี่ยนไปนะ แต่ว่าความรู้สึกของคนเนี่ย ความรู้สึก เรื่องรักโลภโกรธหลงนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงเลย ก็เล่าให้เพื่อนๆฟังว่า ตัวละครที่ชื่อโจโฉนะครับ เขาบอกว่า เขาน่ะยอมทรยศคนทั้งโลก แต่เขาจะไม่ยอมให้ใคร ทรยศเขานี่คือวาทกรรมอันลือลั่นของโจโฉแต่มีขั้วตรงข้ามครับ เล่าปี่บอกว่า เขา จะไม่ยอมทรยศใคร ต่อให้เขาโดนทรยศหักหลังมากี่ครั้ง แต่ว่าเขาจะไม่ ทรยศใครครับ เล่าปี่กับโจโฉอยู่คนละขั้วอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้น สองคนนี้จึงมีความแตกต่างกันครับไม่แปลกอะไรกับผู้คนในยุคนี้นะครับ คิดต่างกัน ต่างมุ่งหมายที่ต่างกันนะครับ ผมก็ เตรียมตัวครับจะไปธุระ ที่ ศาลอาญารัชดาครับ ก็เลย ทักทายเพื่อนๆ เฉยๆนะครับ โอเค